ส่วนของผู้ใหญ่นะครับมืออาชีพที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆนะครับซึ่งไปจัดกิจกรรมร่วมกับเด็กๆก็ให้เริ่มสนับสนุนกิจกรรมทางด้านศิลปะเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่คนไปร่วมเนี่ยมีความสุขนะครับก็เห็นเด็กๆมานั่งนั่งนั่งนอนนอนวาดรูปกันเนี่ยนะครับท่านเห็นก็ มีความสุขทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ที่ไปร่วมนะครับ ครับนอกจากนั้นก็ทางด้านการกีฬานะครับสนับสนุนกีฬาเนี่ยก็ทั้งนักกีฬาไทยให้ไปประสบความสำเร็จในเวทีโลกนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกลับมานะครับหลายคนก็เป็นนักกีฬาที่เราได้สนับสนุนนะครับนอกจากนั้นก็สนับสนุนนักกีฬาระดับโลกให้เข้ามา ร่วมกิจกรรมในเมืองไทยนะครับเพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็คนก็เข้ามาดู ท่องเที่ยวก็จะกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปตท.ทำอยู่นะครับ ครับอันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ทำทั่วไปกับสังคมนะครับผมก็เลยขออนุญาตเนื่องจากเป็นการจัดโดย BrandAge ก็เลยขอพูดทางแบรนด์ทางธุรกิจสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แบรนด์ทางธุรกิจของปตท.นะครับที่เราได้สร้างสรรค์มานะครับก็จะเห็นว่าถ้าท่านมองภาพตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าปั๊มปตท.มีความน่าเชื่อถือนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยพัฒนามาค่อนข้างมากนะครับจากในช่วงสักถ้า ย้อนกลับไป 20 ปีที่ผ่านมา 30 ปีที่ผ่านมานะครับปั๊มปตท.สมัยนั้นก็เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นมานะครับจากสามทหารแล้วก็เป็นปั๊มที่อาจจะเล็กหน่อยนะครับโทรมๆนะครับไม่ค่อยน่าเข้าถ้ายุคนั้นถ้าใครไม่ทราบท่านหลายท่านคง ยังไม่ทันนะครับตอนนั้นแต่ถ้าท่านที่ทันขับรถตอนนั้นก็จะไม่ค่อยรู้สึกอยากเข้าปั๊มปตท.หรอกนะครับเราก็จะเข้าไปปั๊มที่ทันสมัยหน่อยแล้วก็เป็นผู้ออเปอเรเตอร์ที่เป็นต่างชาตินะครับปั๊มต่างประเทศ มายุคนี้เนี่ยเราไม่แพ้ใครนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีการพัฒนาต่อเนื่องมานะครับเรานำพลังไทย <laughs> มาใช้ประโยชน์สำหรับคนไทยได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นรูปตอนที่เรา เปิด โรงแยกก๊าซธรรมชาตินะครับซึ่งท่านนายกเปรมตอนนั้นท่านก็ไปเปิดนะครับก็นำพลังงานของไทยเนี่ยขึ้นมาใช้สำหรับคนไทยนะครับต่อมาก็เรื่องมนุษย์ตะกั่วเนี่ยนะครับเรื่องไดโนเสาร์ไล่มาเรื่อยๆนะครับแต่จะมีการพัฒนาให้แบรนด์ของปตท.เนี่ยเป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะครับและสุดท้ายตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่ แบรนด์ของปตท.เป็นปั๊มที่ให้บริการครบถ้วนนะครับไม่ใช่ไปปั๊มเพื่อเติมน้ำมันนะครับแต่เราไปปั๊มเพื่อไปช้อปปิ้งเพื่อไปทานอาหารนะครับเพื่อไปทำธุรกรรมกดเงินนะครับที่ ATM เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่สร้างแบรนด์ทางธุรกิจของปตท.เนี่ยให้เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของลูกค้ามากขึ้นนะครับเราเข้าปั๊มปตท.เพราะมีทุกอย่างให้เลือกนะครับไบโอดีเซลแก๊สโซฮอล NGV ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นไปที่เดียวก็สามารถจะตอบสนองความต้องการของเราทั้งในเรื่องของพลังงานและในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของภาพลักษณ์องค์กรนะครับ ในปตท.เองเนี่ยเราก็มีความเชื่อว่า คนที่ปตท.เนี่ยต้องทั้งเก่งทั้งดีแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทถึงจะดำเนินภารกิจที่เราตั้งไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามผลักดัน พนักงานของเราให้ไปในทิศทางนั้นนะครับแล้วก็ทำเพื่อประเทศนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับว่ากิจกรรมที่เราออกไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ไปต่างประเทศแล้วก็นั้นก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่เราไปสำรวจอันนี้ก็เป็นบริษัทในกลุ่มเรานะครับปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับเขาก็ ไปสำรวจหาแล้วก็พัฒนาแหล่งปิโตรเลียมในประเทศโอมานในทะเลทรายจริงๆนะครับ คนที่ออกมาในโฆษณานั้นอาจจะไม่ใช่พนักงานปตท.สผ.นะครับแต่มีพนักงานจริงๆที่เขาทำอย่างนั้นเขาไปอยู่ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ใน ทะเลทรายนะครับอันนั้นเพราะว่าเขามุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานให้กับประเทศนะครับน้ำมันไม่ได้ส่งมาที่ประเทศไทยหรอกนะครับหรือก๊าซไม่ได้ส่งมาที่ประเทศไทยเพราะไกลเหลือเกินแต่เราไปสร้างรายได้ไว้เนี่ยเป็น เครื่องสร้างความมั่นคงว่าในขณะที่เราต้องนำเข้าพลังงานนะครับเราต้องเสียรายได้ออกไปจากประเทศไทยเนี่ยเรามีการไปสร้างรายได้จากที่อื่น นะครับเพื่อชดเชยนะครับถ้าราคาน้ำมันขึ้นไป140เหรียญเราต้องใช้พลังงานแพงขึ้นแต่ว่ารายได้ที่เราไปสร้างก็ขึ้นมาเหมือนกันเอากลับเข้ามาในประเทศเสริมสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจในประเทศได้นะครับอันนั้นก็เป็น ที่มานะครับสร้างศักยภาพในการแข่งขันนะครับก็นำ ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยของเรานะครับก๊าซธรรมชาติน้ำมันในประเทศเนี่ยนำมาใช้เต็มรูปแบบนะครับก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยเป็นประเทศที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงที่สุดนะครับนำก๊าซมาแยกเป็น LPG ใช้มาแยกเป็นวัตถุดิบเปโตรเคมีซึ่งต่อยอดให้เกิดอุตสาหกรรมเปโตรเคมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็สร้างศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศไทยโดยใช้ทรัพยากรในประเทศนะครับสร้างความยั่งยืนสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็กิจกรรมทางCSRต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็เรื่องความยึดมั่นในหลักของธรรมาภิบาลและความโปร่งใสนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปตท.ให้ความสำคัญนะครับแล้วเราก็ได้รับการยอมรับพอสมควรในสังคมนะครับ ที่เข้าใจนะครับก็อาจจะมีสังคมบางส่วนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเราคิดว่าเราทำกำไรเกินควรนะครับก็ขออนุญาตเรียนมาในที่นี้ว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> ถ้าบริษัทที่ทำธุรกิจขนาดนี้ถ้าไม่ได้มีสำนึกในเรื่องของ สังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ จะทำกำไรมากกว่าที่ปตท.ทำอยู่เนี่ย 2-3 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเราได้ ใส่ ทรัพยากรของในองค์กรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินและคนเนี่ยเข้าไปกับกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนอกจากนี้นะครับก็คือกิจกรรมที่เราพยายามทำเพื่อตรึงราคาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาก๊าซนะครับราคาน้ำมันนะครับ LPG NGV พวกนี้ก็มีส่วนที่เราเข้าไปทำซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับงั้นก็ อาจจะเป็น แผ่นสุดท้ายแล้วครับว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ปตท.ได้ดำเนินการมานะครับว่าเราพยายามจะสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับควบคู่กับการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า Social Business Enterprise เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ปตทเนี่ยได้ดำเนินการในทิศทางนั้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพิ่งมาฟังวันนี้ว่ามีชื่อนี้อยู่นะครับ แต่ว่า concept ที่ว่า ตอบสนอง stakeholder ผู้มีส่วนได้เสีย หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรอบด้านอย่างสมดุลอันนี้เนี่ยเป็น concept ที่มีมานานนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่เป็นตัวที่บอกได้ว่าสมดุลที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด Social Business Enterprise นะครับ ก็ขอบคุณครับ ผมก็คงมีเท่านี้แล้วก็ยินดีนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรที่จะ ให้ชี้แจงนะครับ
และณโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเทวินวงศ์วานิชนะคะมีท่านใดที่มีคำถามอยากจะถามไหมคะ มีไหมเอ่ย สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะถ้าหากว่ามีก็เดี๋ยวสามารถเขียนถามได้นะคะซึ่งคุณเทวินก็ยังอยู่กับเรานะคะณโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณพิชัยสิริจันทนันท์นะคะซึ่งท่านเป็นบรรณาธิการอำนวยการนิตยสาร BrandAge นะคะให้เกียรติมอบของที่ระลึกด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญท่านทางด้านหน้าเลยนะคะ และต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินและรักษาการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลยุทธ์และพัฒนาองค์กรบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะคุณเทวินวงศ์วานิชขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ และขอขอบพระคุณคุณพิชัยสิริจันทนันท์ด้วยนะคะ